ลมแดดภัยร้ายอันตรายกว่าที่คุณคิด แล้วคุณจะสามารถป้องกันได้อย่างไร มาดูกันในคลิปนี้ครับ เรามาทำความรู้จักกับอาการลมแดดกันครับ อาการลมแดดหรือ heat stroke ก็คือการที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถรักษาอุณหภูมิปกติของร่างกายเอาไว้ได้ เหตุเกิดเพราะว่าเราอยู่ในที่ร้อนๆเป็นเวลานานๆ อันนี้ก็ทำให้เรียกว่าระบบร่างกายของเรารวน เช่นเราไปปั่นจักรยานกลางแดดร้อนๆนานๆ อันนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดอาการลมแดดขึ้นได้ สัญญาณเตือนขั้นที่1ของอาการลมแดดก็คือว่าเราจะเริ่มรู้สึกเมื่อยล้าอ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะ ถ้ามีสัญญาณเตือนรู้สึกไม่ดีแบบนี้ก็ควรที่จะรีบเข้าที่ร่มนะครับเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายลง แต่คราวนี้ถ้าคุณยังฝืนปั่นจักรยานต่อไป ก็อาจจะเกิดอาการขั้นที่2นั่นก็คือว่ารูขุมขนบนผิวหนังจะปิด คราวนี้เนี่ยอุณหภูมิของร่างกายจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เหงื่อไม่สามารถออกมาได้ คุณอาจจะเกิดอาการชักเกร็งหมดสติถึงขั้นเสียชีวิตได้ หลายๆท่านนะครับปั่นจักรยานไปแล้วเกิดอาการลมแดดก็คือหมดสติกลางอากาศ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ จักรยานล้มแน่นอนครับ ก็จะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นกับร่างกาย อันนี้เบื้องต้นนะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเกิดว่าหัวใจหยุดเต้น เรียกว่าเสียชีวิตไปเลยก็ได้ คราวนี้ลมแดดสามารถเกิดขึ้นกับใครได้บ้าง ลมแดดสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เด็กผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ ความดันเบาหวานหัวใจ พวกนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดอาการลมแดดขึ้นได้ทั้งนั้น ถ้าเกิดอาการลมแดดขึ้นแล้ว เราจะทำยังไง อย่างที่บอกครับ รีบเข้าหาที่ร่มเพื่อลดอุณหภูมิร่างกายลง ถ้าเรียกว่าตัวยังร้อนอย่างมากนะครับ ก็เอาผ้าเนี่ยชุบน้ำเช็ดตามตัวตามหัวนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายลงนะครับ ถ้ามีพัดลมเป่าก็เป่าพัดลม ถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรรีบนำส่งโรงพยาบาล วิธีป้องกันไม่ให้เกิดอาการลมแดด ข้อที่ 1 หลีกเลี่ยงการปั่นจักรยานในช่วงเวลาที่มีอากาศร้อนมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น อันนี้เป็นช่วงพีคเลยนะครับ ร้อนสุดๆ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้กรุณาเลี่ยง และข้อที่2นะครับ เวลาที่เราปั่นจักรยานไปนะครับ จิบน้ำเป็นระยะ อาจจะตั้งเวลาไว้นะครับ ทุกๆ 15 นาทีหิวไม่หิว จิบน้ำไว้ก่อน เพื่อให้น้ำเนี่ยไปช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายลง และ3นะครับ สวมเสื้อผ้าสีอ่อนระบายความร้อนได้ดี และ 4 งดการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ <laughs> บางท่านเนี่ยปั่นจักรยานไปแหมพักกลางทางจิบเบียร์ก่อนอะไรอย่างนี้นะก็อาจจะทำให้เกิดอาการลมแดดขึ้นมาได้ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่จะช่วยป้องกันอาการลมแดด การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี แต่ถ้าเราปั่นจักรยานผิดที่ผิดเวลาก็อาจจะเป็นอันตรายขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นอย่าละเลยเรื่องความปลอดภัยในการปั่นจักรยานนะครับผม ข้อมูลเกี่ยวกับลมแดดเนี่ยผมนำมาจากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลบางประกอบ 8 ผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการศึกษาเพิ่มเติมสามารถคลิกลิงก์เข้าไปอ่านเพิ่มเติมดูได้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเราจะได้ติดตามมาได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ